สบายดีพี่น้อง บ่สุขูสุคนเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นเช้ามาเฮาก็มาดำหน้ามาเบิ่ง มาเบิ่ง เคยเล่ากับบ่าวเตากับบ่าวเวีย บ่าวเวีย สาวมวยเนาะพี่น้อง ดำหน้า ยามเช้าๆเนาะพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ดำหน้า ลง ลงมาหอดหลองน้ำไปแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวเต้าสบายดีพี่น้องเนี่ยบ่าวเต้า
สบายดีพี่น้อง น้ำไผ่ดำนายามเช้า
หน้าหน้าน้ำเศร้า
เต่าถ้าได้กิน
เขาเขาได้กินเขาเขาก็หนึ่งแล้ว
ได้ยังกินข้าวเช้าบุ
แกงเห็ดสบายดีไหมสมวย
คนขี้กระเดือน
สบายดีพี่น้อง
ดำไม้ดำหน้าคือเก่า
ดำนาคือเก่า ความสุขเราอยู่ที่หน้านานะครับ
เคยเล่ากับบ่าวเบียบ่าวเวียสบายดีพี่น้องแม่
อยู่ไสก็บ่สุขซ้ำอยู่หน้าเฮาดอกพี่น้องเอ้ย
มาเด้อบ่ดำหน้าซอยกัน
อยู่
วางวางหกโมงครึ่งแดดเจ๊แดดแจ้งวันนี้สิครึมๆแล้ว
ดำหน้านี่ถึงสิลำบากแต่ก็มีความสุขได้พี่น้องเอ้ย ความสุขหยังสุขการที่ได้อยู่บ้านตัวเอง
กล้องกล้องกับกล้องราคาถือกะสิอาจสิมั่วอาจสิสั่นเด้อพี่น้องขอโทษเด้อ อันกันมันสั่นเส้นๆเนาะจักว่า
คนนั้น คนเบิ่งอาจจะคิดว่ามันลำบากแต่ว่ามันมีความสุขทางใจเพราะเฮาได้อยู่ ที่หน้าตัวเองอยู่บ้านตัวเองเนาะ เฮ็ดเป็นของตัวเองเฮาเมื่อยเฮาก็เศร้าเฮาบ่ได้
คอยว่าบ่มีความสุขปานใดดอกพม่าไกลถิ่น
สุขคือเก่า
พม่าอันผัดถิ่นมาหาลาว
เฮาบ่ต้องมามันมีไผบังคับว่าต้องเฮ็ดแบบนี้แบบนี้เนาะ
เบิ่งโลดเห็นแต่พม่าก็มาเฮ็ดลาวเด้อบาดนี่
เฮามีความสุขในการที่เฮาอยู่ไร่อยู่นาของเฮา
พอกหนาออกลอกเอกแลกเนาะพี่น้อง แม่พี่น้องแดดบ่บดบ่พอสองนาทีแดดแจ้งมาอีกแล้ว
เมื่อยก็ขึ้น
นะ หน้าหน้าเบาเตาเอาบดให้ คือสิบ่วางให้ผู้ใดดำน้ำดอกคอยว่า
ดำไปดำมามันก็ใหญ่ออกใหญ่ออก
เอาไปเอามาแล้วบดให้ซะซื่อๆ
บ่ต้องมีผู้ใดมาสั่งว่าต้องเฮ็ดจังซี่จังซี่เนาะ
เอา ถิ่น
เราไปพึ่งบ่ได้
<laughs> แดด <laughs>
อะไรแดด
เอาแดดไหม มันคือแดดจังซี่เนี่ยพี่น้อง หน้าเขาก็ได้หลายเติบเลย ดำหน้าก็ กะที่สามกำลังสิเบิดให้หน่อยเนาะกะสามให้หน่อยกำลังสิเบิด มือนี่คือสิเบิดจะดอกสามให้หน่อย รวมแล้ว มืออื่นก็สิลกให้ใหม่เนาะพี่น้อง บ้ามันอยากมืดเด้อพี่น้องเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็มืดพอก้อนเมฆมันบัง อดเบิ่งอดส้มมาเด้อพี่น้อง ฮักก็หกโมงเขาเจ็ดเจ็ดโมงเนาะเดี๋ยวนี้
มันอยากแข็งอะไร
คนอื่นอาจสิมองอาชีพชาวนาเป็นต่ำต้อยเนาะแต่อย่าลืมนะว่า
คุณน่ะป้าเคยเล่ากูดำไว้แท้
การคนอยู่
ดำไว้ไว้ดำไว้ไว้ข่อยจังสิบ่ได้ดำ
คนอยู่ในพระราชวังก็ยังได้กินข้าวน้ำคนน้ำชาวนาเนาะ คนเฮาอัน เห็นกะเห็นดำนานี่ว่า มันลำบากมันก็บ่ลำบากดอกคันบ่ชาวนาบ่เฮ็ดนาคนรวยก็บ่ได้กินข้าวคือกัน
อืม เออนะ ย่องเจ้าของอีกแล้วเห็นหน้าปีเดียวพี่น้องเอ้ย
เอา อันนี้มันคือเรื่องจริงเด้
ย่องเจ้าของอีกแล้วป้า ขนาดดำทะเลยังงามปานนี้เขาคันดำแล้วจักสิงามสำใดเนาะ
คนอื่นน่ะสิมองโอ้ยเฮ็ดนามันถูกมันบ่ได้เงินบ่ได้เงินก็สร้างแค่ก็มีข้าวกิน
จักสิงามสำใดผู้ แต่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 น้องพี่น้อง
อยู่ในไร่ในนาตัวเอง บ่ได้มีไผเป็นนายก็พอ
ย่าง ตื่นมาก็ตื่นตั้งแต่พูนตีสี่ครึ่งพี่น้องเอ้ย หนึ่งข้าวให้พอแล้วก็เฮ็ดกินให้พอก็ย่างออกมาหน้าเพื่อย่างออกย่างออกมาตั้งแต่ห้าโมง มาหอดหน้าจนเจ็ดโมงก็หนึ่งข้าวต่อดำได้สองหมัด คืนไปสวยข้าว สวยเขาแล้วหิวลงมาอีกพี่น้องเอ้ย
ทุกข์กายแต่สบายใจนะเข้าใจไหม
บ่สบายปานใดเจ็บหน้าเอิกสามสี่มื้อแล้ว
การที่เราได้อยู่ที่ของตัวเองมัน
บ่เป็นสิดับโหนดับแนวน้ำแม่มันละบ่จักข่อยก็ได้
ดำนาเราก็ไม่ได้ดำนาใครนะครับ
เจ็บหน้าเอิกปาบปาบ
เราดำนาตัวเองแล้วเราก็ไม่ได้ไปเช่านาใครดำนะครับ
เศร้านั่นแหละหน้าข่อยนี่
นาก็นาเรานะครับพี่น้องครับ
อันนี้ก็หน้าบ่อเตาเด้อพี่น้องผู้ใดสิมาเป็นนั่นแฟนบ่อเตาในอนาคตก็จื้อไว้เด้อพี่น้องแถวนี่นะหน้าบ่อเตา พามาดำเอานี่นะดำหน้าบ่อเตาเด้อมื้อนี้
ผู้ใด
มาซอยเด้อ
ผู้ใดที่ว่า
เอฟ ซี แฟนคลับบ่อเตาดำหน้าบ่อเตามื้อนี้
เห็นอาชีพดำนาแล้วว่า บ่อืม ที่บ่มักเนาะ
มื้อนี้ลงมาลงดำหน้าบ่อเตาเนาะพี่น้อง ดำดำแดดกระแดดปุ้ย
เลือดผ่านเด้อเนาะเตา
แข็งอะไรเนี่ยนะ
แมบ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 เอา เออแข้งเจ้าก็ดำโลดข่อยบ่ได้ดำน้ำข่อย
มันแข็งอะไร
ข่อยมีหน้าที่ยืนเบิ่งซื่อบ่ต้องแกงต้มขึ้นมา หิวข้าวมาให้กินเด้นักเลยเมื่อยเลยเด้
เว้าดีๆเด้อเว้าบ่ดีติดต้มเลย
ข่อยหิวข้าวมาให้กินละอย่างมาแต่เฮือนก็เป็นชั่วโมงข่อยย่องมาเนาะ
พี่น้องเอ้ยคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ดีๆเด้อคอมเมนต์บ่ดีขวีขี้ต้มใส่ได้ง่าย
เบาไตเบาเตาไถหน้าเนาะพี่น้อง ดำซอยเอื้อยใกล้สิแล้วแล้วก็ไถหน้าตุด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  มือก็สั่นๆบ่แม่นอยากเข่าบ่หรืออยากถือตีนบ่เนาะข่อยนี่พี่น้องเอ้ย ดำหน้าลาวได้มือนี่ได้ ดำหน้าลาวเบาเตาได้ พี่น้อง เด็ดตัวดำเมื่อวานนี่พี่น้อง โน่นนั่น ไอ้จักไห้บุ ไอ้ลายไห้เติบอยู่ ดำนาโน่นว่านนี่ ดำจนเจ็ดโมงแรงยังบ่ได้ขึ้น ดำจนเจ็ดโมงแรงยังบ่ได้ขึ้น ดูได้เนาะก่อนนะพี่น้องเอ้ยผู้ใดได้เป็นลูกเป็นผัวนี่ บ่ถูกอกถูกใจ ตื่นก็ตื่นแต่ตีสี่ตีสาม ดำแล้วล่ะใกล้จะแล้วแล้วก็มาไถซอย ไถซอยแล้วก็ ดำดำแล้วก็ไถอยู่นี่แหละ เปลี่ยนกันกับเคยลาว อากาศมื้อนี่ก็เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดน้อยหนึ่งเนาะช่วงเช้าๆ นี่พี่น้อง อันก้อนเมฆบังแสงมันจักหน่อยโอ้ยมีแห้งดิ ก้อนเมฆบังแสง ตอนตอนตอนมืดแน่กัน ยังเช้าเนาะพี่น้อง บ้านนอกบ้านนาเฮาไปไทยเฮ็ดนาก็บ่มีแนวสิกินเนาะพี่น้อง ซื้อเขาก็แพงโลหนึ่งสิบกว่าบาท เฮ็ดเอา สู้เอา ตุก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 มาเลยพี่น้อง อย่าตุกตุกมาใกล้ก่อนเลยได้เนาะพี่น้อง ตุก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 เลยมูลมั่งมรดกแม่ข่อยเศร้ากว่าปี ใช้งานได้เซ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยรถสิเตะปากข่อยบ่เนาะ หันข้างๆมาทางนี้ก็ดำต่อ
ขาดการให้คนได้สูงอีหลี
มาเบิ่งพี่น้อง กินข้าวเช้าปั้นข้าวเช้ากับหยัง
กระโตกน้อยๆกระบถือลงมาน้ำเนาะ
โบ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 กินกันไห้กันหน้าแล้วมีกระตุกกระติกมีผ้าขาวผ้าขาวยังวะ มามาพี่น้องกินข้าวนำกันเขาได้ยังกินนี่พี่น้องมาเบิ่งดูนี่
อาหารอันโอชะ
โอ้แกงเห็ดผึ่ง
ผู้ใดกินผู้ใด
ป่นเห็ดไข่ใส่เห็ด
เจ้าขึ้นมาโปงใส่กองขี้ข้วยค่ะใช่ไหม
บูเนี่ยมันแซ่บกินกับขี้เนี่ย
ง่ายแม่โอ้ยผมบ่กินน้ำจัดเด้อง่าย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 
<laughs> ใหญ่แม่ไปสิใหญ่
นักก้นนักด่า
อัน
ขี้หัวแห้งก็ยังยะ
แกงเห็ด เนาะ
ขี้เดียด
แหงก็เรื่องของขี่
บัดกินขี้เพี้ยก็ยังกินบัดขี้แห้งก็ย่านอู้
บ่ได้ดอก อุ้ย
อุกอ่างน้ำหมูเจ้าล่ะ
ข้างหน้าคอยหน้าคอยเป็นซิบไหลมาคอยนั่งนี่นี่บอกเยอะไป
เห็ดได้ก็ได้ตัวหน้าข่อย จะมากินเสียหน้าข่อยได้
ไปนั่งขั้นขั้นบ่นั่งเอายัง
เอา น้ำมันมาเบิ่งพี่น้องมันจะพากันไปทางใด
ไปใส่ก็ได้ตัวใหญ่
ซุ่มนี่ซุ่มบ่มีหากนี่
ไปใส่ก็ได้ตัวหน้าเฮา
เห็นมาให้หมดกัดคอมันนี่ซุ่มบ่มีหาก
ไปนั่งกินหน้าไผเพราะว่า
หน้าข่อยโอ้ยหน้าข่อยเป็นเป็นเจ้าสามสิบไหลใช่ไหมข่อยนั่งกินใส่ขี้งัวไม่ได้ได้
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำ
คือบ่เอาโซฟามานั่งมันจะสบาย
กันบ่สุขุสุคน เอาโซฟามาบ่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
โซฟาขาดขาดบ่
มันยกไปใส่บักไตหลอนมันก็ยับใกล้ๆ
มันเหีย
อะโก้ยสิ
เออ
อย่าตีกัน
กินกันยังเถียงกันอยู่พี่น้องเอ้ย
ยับไปในเข่ามึงน่ะ
พูน
ส้นหนูได้กินตีตกกันหน้า
ข้าวก็เต็มติ๊บ
อ้าวตีกันเลยพี่น้องเอ้ยสงครามเกิดขึ้นแล้วตอนนี้
นั่งใกล้เว้ย
กอบขาน้อยสิขาแม่ตาย
มี
ไม่ใช่
แต้ง
มีมะ
ไม่ใช่นะน้ำก็มัน
มีมะเขือสี่หน่วย
พูด
เอาเลย
กิโลดเดี๋ยวสิไปเอาให้ดอก
ไม่แซ่ส่งแดงค่ะแต่ว่า
นี่ข้าวสี่หน่วยเออบ่แม่นข้าวเนาะมะเขือเว้าผิด
หิบบ่หิ
ที่บ่ฮีดเลยตายแล้ว
เอากินกินกิน
สีแน่สิกินข้าวกันแน่มึงบังคาราพัวผมบ่หิสิบโอ้ย
มันสิบ่แล้วหน้าได้นั่นนี่
ขอจะได้ชวนพัวก็ขึ้นบ่อนนอนแล้วพี่น้องเอ้ย
เอากินเพ่แม่
เอาก็กินอยู่นี่เด้
กินได้ไว้แล้วพาลงมันสิบ่แล้วมันสิแดด
แล้วบ่แล้วก็ยางและหน้าข่อย
กินผู้ละคำสองคำก็พอ บ่ต้องกินหลายข้าวก็บ่มี
เจ้าสิบังคับข่อยบ่ได้เลย
ข้าวก็บ่มีเงินซื้อนะกินผู้ละสองคำก็พอ
คันหน้าข่อยแล้วเลยจำสิกิน
โอ้ยกินข้าวใส่ห้างขางใส่คือปิ่งปลา บ่ได้บ่ได้หันหน้าใส่แต่ต้องเวียผู้เดียว กับเคยเล่า
บ่อยากกินหลายมันสิอัน มันสิบ่งามค่ะว่ะ
พี่น้อง กับเขา นี่หยังแกงเห็ดเพิงเข้มอยู่บ่
มัวแต่ ผู้ชายน่ะ ผู้ชายน่ะระวังเด้อโง่มาเกลี้ยง
เข้มบ่ เข้มอยู่
ไปเฮิงเด้อบ่ได้กินได้เบิดก่อนเด้อ
อาข้าวกินเบิดแล้วข่อยก็บ่กินดอกข่อยนะ ข่อยใหญ่เลยกินข้าวมาเบิดหลายเหล่าเลยแหละข้าวก็บ่มีข่อยบ่อยากกินน้ำข้าวหมู่เจ้าเลยแหละ
ไม่พากิน
มันแบนละ
เอาไปปลูกได้แล้วจุ่มมันลง